กิจกรรมในยามเย็นสำหรับการไปเที่ยวต่างจังหวัดอีกหนึ่งอย่าง ที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ การได้ไปเดินเล่นถนนคนเดิน เพราะถนนคนเดินนอกจากจะมีอาหารถิ่นที่หากินได้ง่ายและอร่อย ยังมีของฝากที่สามารถซื้อกลับไปฝากคนที่เรารัก มีสถาปัตยกรรมที่บ่งบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดไหน มีวิถีการใช้ชีวิตของคนพื้นที่ รวมถึงสถาปัตยกรรมที่สวยงาม กานต์พาไป อี พี นี้จะพาทุกคนไปถนนคนเดินที่ดีที่สุดในประเทศถึงสองจังหวัดปลอเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ดูจบแล้วช่วยกันเม้นบอกกันหน่อยนะครับว่าถนนคนเดินที่ไหนใช่สำหรับคุณ
สวัสดีครับทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่กานต์พาไปครับ อี พี นี้จะชิวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวผมเอง และก็อยากจะชวนทุกคนที่ดูรายการของเราเนี่ยมาช่วยกันพิสูจน์ครับว่าถนนคนเดินสองเส้นที่เจ๋งสุดในภาคเหนือนะครับ ก็คือที่นี่ครับกาดกองต้าอยู่วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ จังหวัดลำปาง กับอีกที่หนึ่งถนนคนเดินท่าแพในวันอาทิตย์นะครับ ตลอดถนนลาดดำเนินของท่าแพเนี่ยที่ไหนเด็ดกว่ากันที่ไหนเจ๋งกว่ากันที่ไหนของกินเยอะกว่ากันพิสูจน์ด้วยกันและช่วยกันตัดสินใจครับว่าถนนคนเดินที่ไหนคือที่หนึ่งในใจคุณครับ ร้อยห้าสิบสวยเลยน่ารักเลยนะฮะอันไหนเหมาะกับผมบ้างเนี่ย ให้ฟรี คุณคนลำปางเขาน่ารักอ่ะพูดจริงพูดเล่น ให้ใจจริงนะ ผมใส่เลยนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนข้างในก่อน <laughs> เอาคุณผู้ชม <laughs> มาหล่อไหมร้านนี้เลยครับร้านปูกองต้าตรงมาจากแบงก์กรุงเทพนะครับตรงมาก็เจอเลยนะฮะ เจ้าของร้านใจดีให้ฟรีทั้งชุดเลยโอ้ย ชาที่โคนันกุ้งคุณหมอโดนัทนะครับนี่ นี่เมื่อกี้ เมื่อกี้ระหว่างลองชุดก็แอบชิม อร่อยมากอ่ะ ลำปางเขาดีจริงอ่ะ ของเดิมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับคิดว่ากองต้านะครับนอกจากความอร่อยของของกินต่างๆมากมายที่ชาวบ้านเขาทำมาขายนะครับของฝากก็ดีเยอะมากๆนะครับเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างก็คืออาคารโบราณที่อยู่ตลอดสองฝั่งซ้ายขวาของถนนคนเดินแห่งนี้นะครับซึ่งแต่ละหลังนะครับมีอายุหลายสิบปีบางหลังมีอายุนับร้อยปีทางลำปางคนลำปางเขาก็อนุรักษ์เก็บเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นเราเนี่ยได้มาถ่ายทำได้ตามมาดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะมาถึงหน้าตึกนี้พอดีตึกนี้สวยมากคุณผู้ชมตึกนี้นะครับเขาใช้ว่าหม่องโงยสิ้นนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามข้างในครับ โอ้คุณผู้ชม ถ้าจะนับกันนะครับนะอาคารนี้หม่องง่วยซิ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาคารเก่าแก่อายุร้อยกว่าปีนะครับที่น่าจะมีความโดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดในถนนคนเดินกาดกองต้าของลำปางก็ได้ผมดูจากประวัตินะครับจริงๆแล้วผู้ที่สร้างอาคารนี้นะครับก็คือหม่องง่วยซิ่นหม่องก็คือหม่องแบบชาวพม่านะครับนะฮะท่านเข้ามาเป็นข้าหบดีแล้วก็ค้าขายไม้กับคนลำปางนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคนที่เป็นผู้ครอบครองทรัพย์สมบัติก็คืออาคารนี้ครับก็คือตระกูลสุวรรณอัตนะครับนะเป็นทายาทรุ่นที่สี่แล้วด้วยก็ถือได้ว่ามีความสวยงามมากก็ได้คุยกับคนที่ดูแลที่นี่ครับบอกว่าอาคารตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดให้เป็นที่พักนะครับก็ให้คนมาเดินเข้าชมถึงความสวยงามนะครับของสถาปัตยกรรมนะครับในเขาเรียกว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ถูกอนุรักษ์เอาไว้อายุร้อยกว่าปีมีกาแฟมีคาเฟ่อร่อยๆให้ทานนะครับแล้วก็ด้านในอย่าไปดู ก็มี souvenir ไว้ขายนะครับแล้วก็มี เป็นมุมต่างๆ ให้เราได้นั่งพักผ่อน จริงๆไม่น่าเชื่อเนาะก็เกือบบ้านที่มีเสน่ห์มากขนาดนี้มีเรื่องราวผ่านมาร้อยกว่าปีมี ชีวิตที่ยังเดินต่อ ถ้าหากว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยก็เป็นผู้สูงวัยที่ยังหายใจได้ดีอยู่นะครับที่เนี่ยมันเปิดให้เราได้เข้าชมฟรีในทุกๆวันนะครับแต่ก็จะคึกคักเป็นพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์ที่มีตลาดถนนคนเดินกองต้านั่นเองนะครับถ้าคุณมาที่นี่ก็ลองแวะเข้ามาชมได้ ในในกานต์พาไปมาทั้งทีนะครับได้คุยกับน้องคนดูแลเขาบอกว่าอาคารหลังเนี้ย หม่องกวยซินเนี่ยมีห้องลับใต้ดินด้วยผมก็นู่นก็เก่าจะเดินเข้าไปนะเขาบอกไม่ใช่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมกล้องมาเถอะมา เปิดดูพร้อมกัน หู เอาไปทำอะไรอ่ะห้องลับใต้ดินเนี่ย
เมื่อก่อนก็ใช้
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันจะเชื่อมกับตรงแม่น้ำวัง
อ๋อแม่น้ำวังข้างหลังก็
สมัยก่อนเวลาขนซุงเขาก็จะแบบเอาไม้เกี่ยวเกี่ยว
อ๋อเอาไม้เกี่ยวซุงเข้ามาเหมือนกับเป็นห้องเก็บของใต้บ้าน
เก็บของ ใช่แล้วก็หลบสงครามได้ด้วย
ก็เวลาสมมติว่าเครื่องบินทหารจะจะปล่อยระเบิดมาวีดวีดวีดก็หลบไปในนี้ โอ้ เฮ้ยครั้งแรกที่ได้เห็นนะเนี่ยไม่รู้ว่ามีอะเนี่ยขอบคุณนะคะ จริงๆเมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มเปิดคลิปเนี่ยเรามาถึงที่กองต้ากันประมาณสี่โมงนิดๆเขาก็เพิ่งเริ่มตั้งร้านคนก็เริ่มมาตอนนี้เกือบเกือบห้าโมงแล้วนะครับตึกนี้ก็สวยนะคุณผู้ชม ตึกนี้ก็มีความเป็น ชิโนโปรตุกีสอยู่เยอะพอสมควร ใช่ไหมแบบว่ามันก็เหมือนกับเป็นห้องแถวเนาะก็แบ่งออกเป็นหนึ่งเป็นห้า unit ก็แต่ละ unit ก็มีความสวยงามมากแล้วเขาก็เก็บอนุรักษ์เอาไว้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตึกที่สวยงามมากๆบนกาดกองต้าแห่งนี้นะครับ
กาดกองต้าหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่าตลาดจีน เป็นย่านตลาดเก่าอยู่ขนานกับลำน้ำวังนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่มีอาคารโบราณอายุนับร้อยปีอยู่หลายหลังเลยทีเดียวนะครับ ถือได้ว่าเป็นชุมชนการค้าเศรษฐกิจที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งของภาคเหนือที่มีความเก่าแก่ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับกาดกองต้านั้นหมายถึงตลาดตรอกท่าน้ำในอดีตเป็นตลาดที่มีความรุ่งเรืองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เนื่องจากว่าเมืองลำปางนั้นเคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายของภาคเหนือนะครับ ย่านการค้าส่วนมากเนี่ยมักจะเกิดขึ้นริมแม่น้ำสายสำคัญ อย่างเช่นแม่น้ำวังครับ มีชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายที่นี่มากมาย ทั้งอังกฤษ พม่า แต่ที่เห็นว่าจะมาเยอะสุดน่าจะเป็นชนชาวจีนนี่แหละครับ จึงทำให้ที่นี่เกิดชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ และชาวบ้านจึงเรียกติดปากว่าตลาดจีนครับใครอยากจะมาชมสถาปัตยกรรมความสวยงามที่นี่มาได้ทุกวันนะครับ แต่ถ้าอยากจะมาเดินถนนคนเดินต้องมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ในช่วงเย็นเท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดน่ารัก คือเดี๋ยวนี้คลาสสิกเนาะเดี๋ยวนี้ก็ส่งไลน์หากันเฮ้ยไลน์อะส่งก็คุยธุระแต่ถ้าส่งความระลึกถึงอะเราว่าส่งในโปสการ์ดคลาสสิกนี่ร้านอย่างนี้น่ารักมากเลยก็มีโปสการ์ดแบบหลายลายมากเลยอะอันนี้พระธาตุลำปางหลวง ดูไว้ เดี๋ยวจะพาไป ในเทปนี้แหละครับใน อี พี เนี้ยเดี๋ยวพาไปแน่นอน ความยาวของถนนเนี่ยทั้งหมดตลอดเส้นเนี่ยไม่นับซอยแยกๆอ่ะก็ประมาณประมาณกิโลหนึ่งนะครับนะฮะก็เห็นว่ามีตึกอยู่ซ้ายขวาเนี่ยเต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นกว่าๆแล้ว บางคนบอกว่าอากาศร้อนไหมบอกเลยครับว่าอากาศสบายมากยิ่งผมได้ชุดนี้ชุดนี้ อ๋อถ่ายรายการแล้วมีชุดใหม่ชอบมากนะฮะของกินก็จะเยอะของฝากก็จะเยอะ เดี๋ยวผมหาร้านร้านนึงอยู่ เป็นร้านหนวดปลาหมึกทอดที่เคยมาครั้งที่แล้วชอบมากเดี๋ยวเจอแล้วบอกถ่ายให้ดู เจอแล้วดูสีหน้าผมร้านที่ผมชอบ นี่ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหมันกำลังเจรจาธุรกิจอยู่เลยอะ ร้านที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปว่าถ้ามากองต้า ต้องเดินหาร้านนี้ให้เจอทุกครั้ง
ร้อยหนึ่งเหรอคะ
ร้อยหนึ่ง
อันนี้จะสองขีดแล้วเนี่ยอาแถม
คนเขารักอะ ต้นคลิปบอกเลยน้องทีมงานยังบอกว่า พี่ไอ้ปลาหมึกที่พี่พูดอยู่ไหนบอกเดี๋ยวก็เจอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขายดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดินมาสักพักนึงแล้วนะครับก็แบบว่ามาเอะสะดุดตาร้านนี้อันนี้เขาเรียกว่าขนมถ้วยข้าวปั้น นะมันเมื่อกี้ถามคุยกับแม่นะครับแม่บอกว่ามันเป็น มันไม่ใช่อาหารคาวซะทีเดียวมันก็ไม่ใช่หวานซะทีเดียวมันเป็นกึ่งคาวกึ่งหวานเหมือนกับของว่างเหมือนอารมณ์แบบ เวลาเรากินสาคูไส้หมูยามบ่ายนู่นนี่นั่นนะครับก็มีอันนี้เขาเรียกว่า น้ำอ้อย ก็บีบไปสีสีนี่ธรรมชาตินะสีแป้งสีบีทรูทสีใบเตยแล้วก็สีอัญชันนะครับ แม่บอกว่าให้ใช้ไม้พายไอติมแบบนี้เอา สีใบเตยเนาะหั่นสีอย่างนี้ ปึ๊บใส่น้ำอ้อยปึ๊บเนี่ยนะ ว้าว แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งให้ใส่เองอันนี้มีไชโป๊ผัด มีงาคั่วแล้วก็กระเทียมเจียวแม่บอกว่าอยากกินอะไรก็ใส่เลย นี่กระเทียมเจียว แบบนี้ดูนะเห็นป่ะ อร่อยอ่ะ ตัวแป้งอ่ะ นุ่ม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 ว่ะ สีสีนี้ขายไงครับ อืมน้ำมันชัน ก็คือถ้วยละห้าบาทอ่ะขายเป็นเซต บอกพิกัดเวลาเดินหาไม่เจอนะอยู่กึ่งกลางพอดีอ่ะของถนนคนเดินกองต้าตรงนี้กึ่งกลางนะแม่เนาะ ซ้ายไปครึ่งขวาไปครึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกับเนี่ยร้านร้านพี่ปวดที่ให้ชุดตัวนี้ผมมา เกือบสองชั่วโมงนะครับตั้งแต่ผมเริ่มมาเปิดคลิปที่ถนนคนเดินกาดกองต้าไก่มาก่อนเต่าไม่ใช่ตองกองต้านะครับก็รู้สึกว่าคือชอบมาก happy มากผมเดินไปสุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เดินย้อนกลับมาคือตอนที่เราเริ่มเปิดคลิปนะมันเหมือนกับเป็นกลางถนนคนเดินไปจนถึงขวาสุดแล้วก็มาถึงซ้ายสุดซึ่งตรงนี้ก็คือ สะพานชื่อว่ารัชดาภิเษกนะครับนะฮะไม่ใช่รัชดานะรัชดานะครับสะพานนี้สร้างแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วใช่ไหมก็ร้อยกว่าปีแล้วนะครับก็ยังคงสวยงามแข็งแรงแบบนี้อยู่นะครับเป็นไงครับ กับช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่เราตัดออกมาเป็นคลิปสั้นตรงนี้ในรายการกานต์พาไปนะครับนี่คือส่วนคนคนเดินของจังหวัดลำปางกาดกองต้านั่นเองยังครับยังไม่จบอย่างที่ผมโปรยเอาไว้เดี๋ยวเราจะไปอีกครึ่งคลิปยังเพิ่งไปไหนครับไปดูครับว่าถนนคนเดิน number one ของเชียงใหม่ถนนคนเดินท่าแพวันอาทิตย์นั้นจะดีและแตกต่างจากที่นี่อย่างไรบ้างปะไปเจอที่เชียงใหม่ครับ แต่แนวโอ้โหมาแล้วข้างหลังเห็นโลโก้รู้เลยประตูท่าแพนะฮะ อี พี นี้นี่คือ part ที่สองแล้วนะครับ เพราะ อี พี นี้เราจะ วี เอส กันนะครับระหว่างถนนคนเดินกาดกองต้าที่ลำปางกับถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ไหนถูกใจคนดูรายการของเรามากไปกว่ากันนะครับจริงๆแล้วที่กองต้านะครับมีสองวันก็มีวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ตอนต้นคลิปเราไปถ่ายก็คือวันเสาร์นะครับหลังนั้นมาแล้วขับรถอีกร้อยกิโลมาที่เชียงใหม่มาถ่ายที่นี่ที่นี่มีแต่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับแล้วก็ร้านค้ายาวเหยียดกว่าแต่มันจะถูกใจคุณกว่าหรือที่ไหนจะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าอยากจะไปเดินมากกว่ากันติดตามได้ในอีกครึ่งหลังนี้ของ อี พี นี้กองต้า วี เอส ท่าแพครับ จุดเริ่มต้นของถนนคนเดินท่าแพที่เชียงใหม่นะครับก็อยู่ตรงนี้หลังจากที่เราเดินข้ามมาจากประตูท่าแพใช่ไหมเราก็จะเริ่มถนตรงตรงนี้เลยนะครับแต่โอ้โหทุกคน นี่ห้าโมงเย็นแล้วนะครับตอนที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้เนี่ย เชียงใหม่ห้าโมงเย็นแดดดีเหลือเกินอ่ะเป็นไงเป็นการจะแดดขนาดไหนลุย จริงๆการมาเดินถนนคนเดินที่ท่าแพก็จะต่างกว่า กองต้าเมื่อวานที่เราไปที่ลำปางนะครับ ต่างกันอย่างแรกก็คือ sizing ที่นี่จะยาวกว่าคนเยอะกว่าอย่างที่สองก็คือเรื่องของ เอ่อคนที่มาเดินอย่างเมื่อวานนี้เราเห็นว่าเกือบทั้งหมดเลยก็เป็นคนไทยเป็นคน local ที่ลำปางก็เป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพจากจังหวัดอื่นๆแต่วันนี้ที่เราจะเจอ ที่นี่บอกเลยครับว่า ต่างชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยมีแค่สิบไม่เชื่อดูนะครับ เฮ้ยทุกคนเดินมาถึงครึ่งทางแล้วอะแดดยังไม่ลงเลยอะร้านค้าก็ยังตั้งไม่เสร็จน่าแปลกมากเลยนะครับคือต้องบอกว่าข้างหน้าเราเนี่ยเป็นแยกกลางเวียงนะถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปวัดพระเจดีย์หลวงเลี้ยวขวาไปอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็เดี๋ยวเราไปหลบแดดก่อนดีกว่าแต่นี่นี่ขออนุญาตนะครับ โอ้นี่จะบอกว่าเสน่ห์หนึ่งอย่างของถนนคนเดินเชียงใหม่อะถ้าใครเคยมาก็จะเห็นว่าคือการวาดรูปเหมือนนะฮะให้ดูพลิกยังไงอ๋อนี่ ฟึบ ก็คือนั่งเลยเดี๋ยวเขา drawing นะฮะหรือจะเอารูปมาให้เขาก็ได้หนึ่งรูปใช้เวลากี่นาทีครับ
ประมาณสิบนาทีครับ
สิบนาที นะกี่บาทครับรูปไซส์นี้ อันนี้ห้าร้อยเนี่ยเสน่ห์ของถนนคนเดินเชียงใหม่ เมื่อกี้เราเลี้ยวขวามาใช่ไหมครับนะก็ทางที่จะตรงมาอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับก็ถนนก็จะสุดประมาณนี้ไหนๆเดินมาถึงนี้แล้วไปไหว้ขอพรกันดีกว่าครับ
ที่เชียงใหม่ก็มีถนนคนเดินทั้งเสาร์และอาทิตย์เหมือนกันนะครับแต่ต่างอยู่นิดนึงครับเพราะว่าวันเสาร์เขาจัดอีกที่หนึ่งที่ถนนวัวลายส่วนวันอาทิตย์วันนี้กานต์พามาที่ถนนคนเดินท่าแพครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าท่าแพต้องเริ่มที่จุดแลนด์มาร์คสำคัญก็คือประตูท่าแพนั้นครับตรงไปตามถนนราชดำเนินครับยาวไปเลยครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรไปสิ้นสุดกันที่หน้าวัดพระสิงห์นั่นเองครับที่นี่เขามีของมาขายมากมายสินค้าพื้นเมืองเสื้อผ้ากระเป๋าลายแบบทางเหนือหรือจะแบบชาวเขารูปภาพงานฝีมือตุ๊กตาอาหารของกินเล่นโอ้โหเรียกว่าจุใจจริงๆสมัยก่อนนะครับจะมีเฉพาะเส้นตรงของถนนราชดำเนินเท่านั้นแต่เดี๋ยวนี้ซ้ายและขวาไม่ว่าจะไปวัดต่างๆนะครับที่อยู่เรียงรายเขาก็ให้คุณสามารถแวะไปหาของอร่อยได้ตลอดทั้งทางนะครับ
จริงๆหลายคนเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนคนเดินท่าแพใช่ไหมครับแต่ถ้าถนนชื่อถนนอย่างเป็นทางการเนี่ยมันคือชื่อว่าถนนราชดำเนินไม่ใช่ราชดำเนินสนามหลวงนะเป็นราชดำเนินที่ที่เชียงใหม่สองฝั่งข้างทางนะครับก็จะมีโรงแรมนะครับเก๋ๆเนี่ยมากมายเลยใครที่นอนพักโรงแรมแถวนี้ ในคืนวันเสาร์คืนวันต่อเนื่องวันอาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะเช็คอินนอนที่นี่แล้วก็มาเดินเล่นถนนแล้วกลับขึ้นไปนอนได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็จะมีที่เยอะมากๆเลยสองฝั่งก็คือสปามีทั้งสปาแล้วก็ร้านนวดเต็มตลอดสองข้างทางเลยนะครับ อ๋อทุกคนครับตอนนี้ผมเดินจากต้นถนนนะครับก็คือประตูท่าแพนะครับมาตลอดถนนราชดำเนินมาสุดถนนคนเดินท่าแพ นี่คือวัดพระสิงห์นะครับเป็นอันว่าสิ้นสุดของถนนเส้นนี้แต่ทว่าเหมือนกับเราไม่ได้มาเร็วอะแต่เขาก็ขยับเวลาตั้งร้านให้แบบว่าเย็นออกไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้แบบว่าหลบความร้อนมันเลยทำให้เราเก็บภาพบรรยากาศอะไม่จุใจถ้าอย่างนั้นเราจะกลับไปอีกหนึ่งเต็มๆและไปยังจุดเริ่มต้นอีกที นี่จะบอกว่าพาน้องกลับบ้านไม่ใช่อะไรนะใบเนี้ย เดินผ่านปุ๊บแม่ค้าจำได้นี่ซื้อร้านฉันนี่หว่า <laughs> นี่ ร้อยเดียว ขอบอกเลยเดินมาร้านอยู่อะเยื้องๆกับสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่อะบอกเลยร้านเนี้ย ของของก็ดีอะแต่แม่ค้าดีกว่าสวยด้วยร้านเนี้ย โห
ขอบคุณค่ะ
Thailand only โอ้ยเจอร้านนี้ จะบอกว่ามาถนนคนเดินที่ท่าแพเนี่ยหลายรอบมากแล้วก็ใช้ความพยายามหลายครั้งมากที่จะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แต่ไม่เคยทำได้ วันนี้ทำได้มีโต๊ะให้นั่ง ว้าว
อันนี้ยำวุ้นเส้นจากบ้านแยกน้ำไหม อ๋อไม่แยกค่ะทำไปเลยก็ได้เลยน้อง เอาเอาแยกก็ได้เดี๋ยวไปถึงก็เทใส่ เทคนก็ได้ คนก่อนนะคะไม่ได้คน
อืม
ต้องคนก่อนค่ะ
อืม
แยกน้ำ แยกไหมหรือว่าคนไปเลย
ว่า
เป็นยังไงบ้างครับได้ดูกานต์พาไป อี พี นี้แล้วอยากเก็บเสื้อผ้าขึ้นมาแอวเหนือมาเดินเล่นถนนคนเดินกันบ้างหรือยังนะครับส่วนตัวของผมแล้วนะครับบอกเลยครับว่าผมเนี่ยชอบและหลงรักทั้งสองถนนคนเดินเป็นอย่างมากทั้งกาดกองต้าที่ลำปางและถนนคนเดินที่ท่าแพจังหวัดเชียงใหม่นะครับมากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็ไม่เคยเบื่อจริงๆของอร่อยเยอะมากๆเลยนะครับและคุณล่ะครับถนนคนเดินที่ไหนใช่สำหรับคุณฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเอ๊ะคนดูชอบที่ไหน อี พี หน้านะครับผมจะพาคุณไปลัดเลาะหาของอร่อยแบบจุใจที่จังหวัดปทุมธานีครับส่วนจะมีร้านไหนบ้างนั้นต้องคอยติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนทั้งที่ลำปางและก็เชียงใหม่ที่น่ารักจริงๆแล้วเราเจอกัน อี พี หน้านะครับ